จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม สายลับน่ะ โย่ตอนเปิดโปงจอมโจร
วันนี้ล่ะจะได้รู้ตัวจริงกันสักที
ไหนแน่
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ
อย่านะ
ไอเอก500กูเมื่อไหร่จะคืน
ไอ้แม็กมึงหลอกเหรอบอกว่ารอสิ้นเดือนไงเดือนเนี้ยกูช็อตไม่สิหน้ากากหรือเปล่า
เอาเหมือนเดิมใช่ไหมสุดรอ
ภาษีป้าไม่น่าเป็นผู้บงการเลยผมชอบก๋วยจั๊บป้ามากเลยครับอะหรือว่า
ส่งต้นฉบับมา
เฮ้ยบก
รีสิครับ
เฮ้ยพี่สอ
ไว้
อุ้ย
กับเดซิเกนสเต
พี่เอกผมอ๋อยศนี่เองอย่าบอกนะคนต่อไปคือ
ผมธัญวัฒน์อิพุดม
ว่าแล้ว
ฉันต้องเป็นราชาโจร
โกมุโกมุโนเฮ้ยไม่ใช่ โอ้ยน่ารักอ่ะ บะเกมเบะตุยชาทุย ฮะ อ๋อนี่มันคนนี้ก็มาเอ้าอาจารย์เว้ยไม่ดึงมันแล้วเว้ยใครจะเป็นผู้บงการก็ช่างมันไม่ตอนแล้วเว้ย
เดี๋ยวดิเว้ยอีก2-3 หน้าก็หมดแล้ว
ไม่ตอนแล้วช่างมันไปแล้ว
ตอนไอ้นั่นน่ะคืออะไร
สไตล์ฟันดาดอินเท แหมหมั่นไส้คนมีคู่หวานกันจังต้องไปแกล้งเป็นกอขอคอซะหน่อย
ใช่พี่ทองจำไอ้นั่นได้ไหม
จำได้สิก็ไอ้นั่นไง
อะไรวะไอ้นั่น
มิวว่าไอ้นั่นเปรี้ยวมากเลยล่ะ
พี่ก็ว่าพอควรนะ
ใช่ค่ะหนูหินก็เคยกินไอ้นั่นจิ้มกะปิหน่อยกำลังดี
หนูหินกินไอ้นั่นเหรอ
เอ้าเดาผิดเหรอไอ้นั่นไม่ใช่ของกินแฮะอ๋อหนูหินฟังผิดค่ะ
ฟังผิดนี่เองตกใจหมดเลย
นั่นสิแต่มิวว่าไอ้นั่นนุ่มดี
สบายดีด้วย
เปรี้ยวด้วยนุ่มสบายด้วยชัดเลยหนูหินเคยใส่ทีนึงอ่อนโยนต่อผิวมากค่ะ
เฮ้ยหนูหินใส่ไอ้นั่นเนี่ยนะ
เฮ้ยผิดอีกแล้ว
พอพอพอใกล้เวลาไปตลาดแล้วไม่ใช่หรอหนูหิน
อุ๊ยจริงด้วยค่ะ
รีบกลับล่ะเราซื้อไอ้นั่นกลับมาด้วยนะ2 ถุง
ดีจังพี่ฝากด้วยสิเอาไอ้นั่นแบบพิเศษกล่องนึงนะ
เปรี้ยวด้วยเหรอนุ่มด้วยใส่ได้ด้วยเหรออะไรวะ
หนูอยากได้ไอ้นั่นไลฟ์สดไอ้นั่นของโคตรดี
ตกลงไอ้นั่นคืออะไร
ตอนปลอมตัวเป็นขอทาน
ปลอมตัวขนาดนี้ไม่มีใครรู้แน่ว่าตัวจริงของเราคือร้อยตำรวจเอก
สมชายมานั่งทำอะไรตอนนี้วะเพื่อนโหดูตกอับนะมึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้สุธีมันจำเราได้ไงวะผิดคนละจ้าผมชื่อบุญชูไม่ใช่สมชายหรอก
เอ้าเหรอโอเคโอเคไปก็ได้ก็ไอ้สมชายนี่หว่าทำไมบอกไม่ใช่
เกือบไปต้องไม่ให้ใครรู้ว่าเราคือ
พ่อมึงสบายดีไหมสมชาย
สวัสดีจ้าลุงชมพ่อผมก็เฮ้ยผมไม่ใช่สมชายครับลุง
ทำงานอยู่ละสิแค่ลุงไม่กวนก็ได้
ไปจัดการต้องเปลี่ยนแผนเดี๋ยวคนร้ายจะรู้ว่าเราคือ
พี่สมชายบังเอิญเจอกับพี่หนูพาโบ้มาเดินเล่นแล้ววันนี้พี่ไม่เข้ากรมเหรอ
ทักผิดคนแล้วครับคนสวยผมบุญชูไม่ใช่สมชายอุ้ยอย่าเลียไอ้โบ้
นี่ไงพี่สมชายจริงด้วยโบ้ไม่เคยทำแบบนี้กับคนอื่นเลยนะพี่
เฮ้ยผมไม่ใช่สมชายผมไม่ใช่สมชาย
ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณลูกค้าคนที่1 ล้านของห้างเราขอมอบรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาโมเดล Y Long Range มูลค่า 2,259,000 บาทให้กับคุณ
สมชายค่ะร้อยตำรวจเอกสมชาย
เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน